สวัสดีครับ พบกันเป็นครั้งแรกครับในปี 2022 ทางช่อง YouTube ของผมกิติกรอุดมผลครับ Captain No.12 นะก็รบกวนท่านช่วยกันกด Subscribe หรือช่วยแชร์ด้วยนะครับ หรือว่ามาคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นแบบที่ว่าอยู่ใน YouTube นะครับ สำหรับบางท่านชอบอ่านก็เชิญได้ที่เพจนะ ถ้าท่านชอบฟังก็ มาฟังกันได้ทางนี้นะครับ เมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลเสมอกับเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ 2-2 ครับ มุมหนึ่งก็น่าเสียดายครับ อุตส่าห์นำ 2-0 อีกมุมหนึ่งก็ต้องบอกว่า 1 คะแนนก็ดีแล้วนะครับ เพราะว่าเชลซีก็เล่นดีเหลือเกินนะครับ จุดสำคัญเมื่อคืนนี้ กองกลางครับ มาเตโอโควาซิชกับเอ็นโกโลกองเต้สองคนนี่ เก็บบอลได้หมดเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโควาซิชเนี่ยจังหวะการเข้า tackle จังหวะการแย่งบอลตัวต่อตัวครับ ถ้าพูดถึงว่าเขาเป็น key man ของเชลซีจะต้องเจอกับฟาบินโญ่ของลิเวอร์พูลเนี่ยต้องบอกว่าโควาซิชทำได้ดีกว่าฟาบินโญ่หลายเท่าตัวนะครับฟาบินโญ่นั้นจังหวะดวลตัวต่อตัวนั้นได้แค่ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ โควาซิช 92 เกือบ 93%ทุกจังหวะที่เขาแย่งบอลพูดง่ายๆว่าเกือบชนะทั้งหมดครับ และยังมีเสริมด้วยกองเต้ แต่อย่างไรก็ตามครับนั่นมันคือสไตล์การเล่นของเชลซีครับมิดฟิลด์รับ 2 คน อาศัยวิงแบ็กเติมเกมรุกนะมีเซนเตอร์อีก 3 คนลิเวอร์พูลเนี่ย แต่ไหนแต่ไรครับ ใช้มิดฟิลด์รับคนเดียวคือฟาบินโยหรือไม่ก็เฮนโด เมื่อคืนนี้เฮนโดกับมิลเนอร์ลงเล่น ผมก็ถือว่าเป็นกลางที่เก๋านะครับ ถือว่าน่าจะใช้ได้ แต่เผอิญว่า สู้กองเต้แล้วก็โควาซิชไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งอาจจะเพราะว่ามิลเนอร์เนี่ยก็ต้องคอยไปช่วยซิมิกาส แล้วก็คอยไปอยู่ข้างหน้าของฟานไดครับ แล้วก็เฮนโดขยับเติมขึ้นสูงนะครับ เทรนต์ไม่ค่อยได้เติม อันนี้มันเป็นจุดแตกต่าง เชลซีเล่นแบบ 3-4-3 นะครับ สูตรที่ ทูเคิลใช้แล้วได้แชมป์ยุโรปเมื่อซีซั่นที่แล้วครับ เมื่อคืนนี้ใช้แบบนั้นอีกครั้งหนึ่ง ลิเวอร์พูลจะ 4-3-3 อยู่แล้ว กองหน้าก็โอเค สร้างโอกาสได้ การจบก็ถือว่าดีนะครับ แต่ว่าเมนดี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าฟอร์มเข้าครับ เข้าฝากเลย การเซฟ 4 ครั้งนะครับ ที่จังหวะลิเวอร์พูลน่าจะได้ประตูแต่ ก็ต้องให้เครดิตกับเชลซีก็เหมือนกันครับ เพราะว่าเควินควิลเลอร์เนี่ยที่ลงมาแทนอลิซงเบเกอร์เนี่ยก็เซฟถึง 4 ครั้งเหมือนกันครับ โดยเฉพาะจังหวะที่สกอร์มันยัง0-0 อยู่อ่ะ แล้วต้นเกมครับเทรนต์เนี่ยพลาดพูลิซิชเกือบได้โอกาสยิงแต่ว่าเคเลเฮอร์เนี่ยเซฟแล้วก็ปัดบอลจากเท้าของพูลิซิชเลย อันเนี้ยก็ต้องบอกว่าการเสมอ 2-2 เนี่ยมันแบบสมน้ำสมเนื้อกันดีแล้วนะครับ จุดหนึ่งที่มีคนพูดถึงกันเยอะก็คือมาเน่ 15 วินาทีใบแดงหรือเปล่า โอ้ยตอนดูสดที่ผมก็เสียวแหละ เพราะขึ้นแบบนั้นแขนแบบนั้นเนี่ยโดนหน้าของอัสปิกเวต้าเนี่ย มันแดงได้ครับ แต่ผู้ตัดสินแอนโทนีเทเลอร์ แล้วก็ผู้ตัดสิน VAR ดาเรนอิงแลนด์เนี่ย เลือกที่จะให้ใบเหลือง มันอาจจะเป็นเพราะว่าอันนี้มุมมองของผู้ตัดสินนะที่ผมคาดเดาอาจจะต้นเกม นะแต่นักวิจารณ์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นไมเคิลโอเว่นหรือเกรนฮอดเดิลเนี่ยก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยฟาวตอนไหนจะวินาทีแรกหรือวินาทีสุดท้ายเนี่ย มันก็ถ้ามันแดงก็ต้องแดงเหลืองก็เหลืองครับไม่เกี่ยวว่าต้นเกมหรือท้ายเกมหรือช่วงไหนของเกม แต่ที่ทั้งสองคนจะมองเหมือนกันว่าไม่เป็นใบแดงเนี่ยเพราะว่า มาเน่เนี่ยแสดงเจตนาว่าจะเล่นบอลชัดเจนคือไม่ได้มองอาสปิกเวต้าเลยและจังหวะขึ้นเนี่ยก็กางศอกขึ้นมา เพื่อที่จะทรงตัวอันนี้มันมองได้นะสุดท้ายผู้ตัดสินให้ใบเหลือง ก็ถือว่าจบไปนะ ใครจะเถียงต่อก็เถียงมันก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้ นะก็ทั้งสองทีมก็มีผู้เล่นเท่ากันลิเวอร์พูลขึ้นนำ 2-0 จากมาเน่จากซาร่าแต่เนี่ยมันคือปัญหาของลิเวอร์พูล ในปีนี้ มันน่าจะปิดเกมได้มันปิดไม่ได้ นะการขึ้นนำ ในซีซั่นนี้เนี่ย กี่ครั้งก็ตามเนี่ย นำแมนซิตี้ก็ชนะไม่ได้นำเบรนท์ฟอร์ดก็ชนะไม่ได้ อะไรแบบนี้นำท็อตแนม ก็ชนะไม่ได้ อันนี้คือปัญหา ผิดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เขา ดีมากมายเนี่ย แมนซิตี้เขาก็โกยแต้มไป แต่นี้มามองในฝั่งของทั้งสองทีมเชลซีกับลิเวอร์พูลเนี่ยยังมีโอกาสไหม ตามหลักการตามทฤษฎีมันมีโอกาสครับอย่าเพิ่งถอดใจ ทั้งสองทีมเนี่ยยังต้องไปเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังมีโอกาสตัดแต้มทีมของเป๊ปกาเดโอล่าได้ ข้อสำคัญคือห้ามพลาดต้องบุกไปเก็บ3คะแนนให้ได้ทั้ง2ทีมที่บ้านของเชลซีที่บ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงจะมีโอกาสครับขณะเดียวกันลิเวอร์พูลเนี่ย ยังเล่นน้อยกว่าทั้งแมนซิตี้และก็เชลซีอีก1นัดเพราะฉะนั้น แต้มมันจะใกล้กว่านี้ ผมก็มองว่ามันยังมองกันได้ยาวๆนะ ในซีซั่นที่มันไม่มีอะไรแน่นอนนะ อยู่ดีๆติดโควิดขึ้นมาเนี่ย พัก จนกว่าจะหมดเชื้อเนี่ยไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น หรือช่วงไหนก็ตามเพราะฉะนั้น เนี่ยมันเป็นฤดูกาลที่ ยากจะคาดเดาแม้ว่าแมนซิตี้เนี่ยเขาจะได้เปรียบนำ เชลซี10 คะแนนนำลิเวอร์พูล11 คะแนน ทุกอย่างในมุมมองของผมเนี่ยยังเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้น TheKop ครับต้องช่วยกันเชียร์ต่อไปยังไม่ต้องคิดมากตอนนี้ก็ขอให้ทั้งมาเน่ซาร่าเกตาที่ไปเล่นฟุตบอล ชิงแชมป์แอฟริกานะฮะหรือแอฟริกันเนชั่นคัพเนี่ย ร่างกายดีกลับมาไม่บาดเจ็บนะครับแล้วเราก็กลับมาสู้กันต่อไปตอนนี้สิ่งที่ลิเวอร์พูลทำได้คือโฟกัสเกมต่อไปครับยังมีรอบรองชนะเลิศนัดแรก กับอาร์เซนอลนะของลีกคัพเนี่ยรออยู่วันพฤหัสบดีแล้ววันอาทิตย์ก็เล่นใน FA คัพอ่ะ ทั้งสองเกมเนี่ยทั้งสองรายการลิเวอร์พูลยังมีโอกาสเช่นเดียวกับแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้เชียร์ต่อไปครับอย่าเพิ่งไปถอดใจแล้วก็ต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้1 คะแนนในมุมผมเนี่ยถือว่าดีแล้วครับ